สิมาเว้าความเก่าความหลัง สมัยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านท่าหนองพันทา สมัยนั้นมีอาจารย์สมพงษ์ พุกหน้า และก็อาจารย์เกตมณี พุกหน้า ที่เพิ่นได้จัดตั้งก่อตั้งหมอลำในโรงเรียน ชื่อคณะผึ้งน้อยสตริงลำเพลิน ซึ่งมีผมร่วมอยู่ในคณะ และก็มีเฒ่าพ่อของผมเอง นายสุภาพ จันดา เป็นผู้ประพันธ์บทเพลงในกลอนลำต่างๆ ที่ผมได้ขับกล่อมและบรรเลง โรงเรียนในการประถมศึกษา คือโรงเรียนบ้านท่าหนองพันทา โรงเรียนเราอยู่บ้านโคกสง่า มีสวนป่าแดดลมลมเย็น ใครผ่านจะต้องแลเหลียว รั้วสีเขียวสวยงามสง่า นั่นคือบ้านท่าหนองพันทา ทางกลุ่มนั้นนา คือตำบลเสริม เติมเอาไว้ หากพี่น้องพอใจ ขอเชิญไปแวะหน่อย ดื่มน้ำขันน้อยน้อย น้อยน้อย เย็นจ้อยจั่งค่อยไป เชิญท่านได้ไปชมเบิ่งสหกรณ์ เป็นผลงานชิ้นโบแดง อยู่โพนพิสัยพู้น เอาคร่าวๆ เนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอ